กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับทหารตื่นเต้นระเบียบวินัยไม่มีหยอแยะนะครับวันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านว่า ผมเรียนรอดอแล้วสมัครได้ไหม อันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าเรียนรอดอจบปีอะไร แต่ถ้านะครับจบปีสาม ขึ้นไปแล้วนี่จะสมัครมาทำเพอะไรนะครับก็คือจบรอดอปีสาม สี่ห้าขึ้นไปแล้วเป็นกองนนไปแล้วนะครับแต่ รอดอปีหนึ่งและปีสองนี่สามารถสมัครได้คือถ้าจับใบแดงนี่ยื่นวุฒิรอดอปีหนึ่งก็เป็นหนึ่งปีหกเดือนแต่ถ้าร้องขอ นะสมัครเข้านี่เป็นหนึ่งปี ถ้าจบรอดอปีสองนะครับจับใบแดงได้นี่ยื่นวุฒิรอดอนะ นะเป็นหนึ่งปี ถ้าร้องขอหรือสมัครนี่นะเป็นแค่หกเดือนนะครับนี่ก็นี่รายละเอียดตาม ตามนี่รูปที่ขึ้นมาเลยนะครับนี่หมายเหตุนะต้องเขียนคำร้องขอลดสิทธิ์ลดวันรับราชการนี่และแสดงวุฒิทางการศึกษาหลักฐานต่อคณะกรรมการตรวจเลือกด้วยนะนะครับต้องมีหลักฐานให้คณะกรรมการด้วยนะครับ ขอบคุณครับ